สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Bike Rider แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวรถจักรยานยนต์ที่คุณไว้ใจได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถคลาสสิกตลอดกาลที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ปี 2025 นั่นก็คือ Honda Super Cub 2025 รุ่นนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง และยังคงความคลาสสิกไว้ได้ขนาดไหน มาดูกันเลยครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ Honda Super Cub ถือเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลก เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 1958 และกลายเป็นไอคอนของการเดินทางในเมือง ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ความทนทานและการประหยัดน้ำมันทำให้ Super Cub ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 70 ปี และในปี 2025 นี้ Honda ได้นำมันกลับมาปรับโฉมใหม่อีกครั้ง เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกอย่างครบถ้วน การออกแบบที่ผสานอดีตกับอนาคต สิ่งแรกที่โดดเด่นใน Super Cub 2025 คือดีไซน์ภายนอกที่ยังคงเสน่ห์แบบเดิม แต่เพิ่มลูกเล่นสมัยใหม่เข้าไป เช่นไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค ผสมผสานกับเทคโนโลยีปัจจุบัน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวที่ดูเรียบง่ายแต่ชัดเจน พร้อมกับสีสันแบบทูโทนที่สะท้อนความเป็น Super Cub อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าขาว แดงครีมหรือเขียวพาสเทลที่ทำให้รถดูสดใสและโดดเด่นบนท้องถนน สมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด Honda Super Cub 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 9.8 แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบเกียร์ยังคงใช้แบบ 4 สปีดแบบ manual โรตารี่เกียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Super Cub แต่เพิ่มความนุ่มในการเข้าเกียร์ พร้อมคลัตช์อัตโนมัติทำให้มือใหม่หรือผู้หญิงขี่ได้ง่ายดาย เทคโนโลยีที่ใส่ใจผู้ใช้งาน แม้ว่า Super Cub จะดูเรียบง่ายแต่รุ่น 2025 ก็ไม่ได้ทิ้งเทคโนโลยีไปเลยระบบไฟฟ้าใช้แบบ full LED ทั้งคันแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางน้ำมันหรือไฟแจ้งเตือนต่างๆ ที่สำคัญยังมีระบบสตาร์ทมือ Electric Starter และระบบ Idling Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเมื่อจอดติดไฟแดง ความประหยัดและการดูแลรักษาง่าย หนึ่งในจุดเด่นของ Super Cub คือความประหยัดน้ำมันและรุ่น 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง 65-70 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และที่สำคัญคืออะไหล่ยังหาง่าย มีช่างที่ชำนาญเยอะทั่วประเทศทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุง เหมาะกับคนที่อยากได้รถไว้ใช้งานประจำวันแบบสบายใจ ราคาและความคุ้มค่า ราคาของ Honda Super Cub 2025 เปิดตัวในไทยที่ประมาณ 47,000 ถึง 52,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับดีไซน์ที่สวยงามเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครและยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สรุปสำหรับคนที่สนใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกัน Honda Super Cub 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งสวยประหยัดขี่ง่าย และดูแลรักษาง่ายเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะสายชิลที่ชอบความวินเทจมีสไตล์ ฝากติดตาม The Bike Rider หากคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Bike Rider ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอรถจักรยานยนต์ใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ